กินไข่ต้มทุกวันมีผลดีดังนี้ 1. โปรตีน ไข่เป็นแหล่งโปรตีนที่มีคุณภาพสูงที่สามารถช่วยให้เรามีกล้ามเนื้อแข็งแรงสร้างกล้ามเนื้อได้เร็ว 2. วิตามินและแร่ธาตุ ไข่มีวิตามินและแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น วิตามิน A ซึ่งช่วยให้สายตาแข็งแรง ในไข่แดงเป็นแหล่งของลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อการดูแลดวงตาและลดความเสี่ยงโรคจอประสาทตาเสื่อม ช่วยให้ดวงตาแข็งแรงตาไม่แห้ง 3. ในไข่จะมีไขมันที่ดีที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ 4. ช่วยในการลดน้ำหนัก ไข่ต้มมีปริมาณแคลอรี่ต่ำแต่ปริมาณโปรตีนสูงทำให้อิ่มนานไม่หิวง่าย 5. ช่วยในการสร้างกระดูกและฟัน ไข่มีแคลเซียมที่สูงช่วยในการสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง 6. ในไข่มีสารโคลีนช่วยบำรุงสมองและทำให้ความจำดี และการสื่อสารในสมองจะดีขึ้นการวิเคราะห์ปัญหาต่างๆจะดีขึ้น อยากสมองดีร่างกายแข็งแรงต้องทานไข่ทุกๆวันนะคะ